รักน้องยา
อีสานถือเอาฤกษ์สำคัญนี้เช่นกันนะครับนำเอาปุ๋ย ฟื้นบำรุงดินอีกด้วยนะครับ กิจกรรมเรื่องราวต่างๆ มีเยอะมากครับในงานครั้งนี้ ที่เดินทางมาถึงบริเวณสถานที่จัดงานแห่งนี้แล้วนะครับ กับผ้าลายเกล็ดสิริสาที่สร้างสรรค์ลวดลายขึ้นใหม่เป็นพิเศษ
ช่วยเหลือผู้เดือดร้อน พิเศษสุดในวันสุดท้าย 2 กุมภาพันธ์
คนซ้ำเกินไม่มีเงินน้องมือตาไป ใจของอายของอายทั้งสลายเหมือนหาคือจังคนสีบา นอเจ้าสร้างคำ
เรียบร้อยแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ ได้ไปออกงานไปอะไรมากมาย
ใช่ครับไป
แต่งภาพมาฟังหางคง ท้องแห่แหนหอมย่อเครื่องบูชามาโป่ง ของที่ต้อยจอมเจ้าแจมแดงจางบางบางเองว่าเฮืองว่าเลืองเหลื่อมต้องเฮืองที่ไทย พันเลือง คำได้ ออก
ในตัวบ้านไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ไฟปลั๊กไฟ นะคะแล้วสายไฟเนี่ยเรา
นะครับช่วงค่ำก็จะเป็นพิธีเปิดนะครับ ในระหว่างการจัดงาน 10 วัน 10 เพื่อเป็นการส่งเสริมให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกร เพราะว่าจังหวัดมหาสารคามเราเนี่ยเป็นในวาระ 160 ปี นะครับที่สำคัญก็คือว่าลายผ้า
ครับท่านเพราะตลอด10 วันของการจัดงานทุกคนก็จะได้มาเยี่ยม
ต้องเรียนว่าไม่ได้ตั้งขึ้นมาดื้อๆนะแต่ระหว่างลายคลั่มเนี่ยก็จะมีเส้นไหม
สวัสดีทุกท่านนะคะก็
เนี่ยซึ่งชาวอีสานเราใช้สื่อสารโดยเดือน 6
ดี3 ค่ำเดือน3ขึ้น3 ค่ำเดือน3
ปีนะครับวันนี้เทศบาลพร้อมเต็มที่ในทุกด้านครับ
อย่างดีไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับสำหรับปีนี้
กับ ภาคส่วนต่างๆที่เข้ามาร่วมในการจัดงานอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับที่มานำเสนอจริงๆแล้วมีส่วน
คุณผู้ชมที่รับชมอยู่ผ่านทางการไลฟ์อยู่ในขณะนี้นะครับได้ฟังข้อมูลเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะครับพร้อมด้วยท่านทุกท่านนะครับที่ได้กรุณาให้เกียรติในบรรยากาศของงานแถลงข่าววันนี้ร่วมกันส่งครับพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับ ขณะนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามก็ได้ร่วมอยู่ในกิจกรรมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกิจกรรมจาก ทางประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคาม อย่าลืมนะครับ 24
อายคิดไปตอนแด พ่อฮักแท้แต่ว่าอายบ่โสดโอ้สวรรค์ให้เรา